เรากำลังทำนะ นี่ใบกะเพราดอกกุหลาบก็ อะไรไม่รู้ นี่นะคะทุกคน นี้เราก็ จะมาปลูกต้นไม้นะคะทุกคน นี่มีต้นอะไรไปแนะนำกันเลยนี่ก็เป็นต้นกุหลาบนะคะ ที่โดนฝนไปเมื่อคืนนะคะ โอ้
โอ้โหดีนะใส่กระถาง
อันนี้คือต้นอะไรเหรอ
ต้นดอกไม้
ต้นไม้อะไร ดอกไม้ ดอกไม้อะไรที่มันมีหนามด้วย
นี่ค่ะทุกคนเราซื้อดอกไม้มาด้วย
ของมีหนามนะ
มีส่วนของพี่ไอด้าก็คือ
ที่อยากไปโดนในน้ำ
ดอกกุหลาบค่ะ
น้ำนะ
มีหนาม
อันนี้มีหนามเยอะกว่า
นี่ไงมันกำลังจะขึ้นค่ะทุกคนน้ำฝน
อันนี้
เทดินให้คิวไปนะคะโอ้ my god โอ้โห ดิน เยอะมากนี่เดี๋ยวเราค่อยไป เล็กก่อนให้
เดี๋ยวยังเทดินไม่เต็ม
เทดินสิ
เทไม่ต้องเยอะค่ะเทไม่ต้องเยอะลูกค่อยๆเท เออ เทนิดเดียวเออแล้วก็พอแล้วแล้วก็กวาด
โอ้ย
ของเดียเทดินเข้าไป
มันหัวเรียน
ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะลูก
โอ้ มา
อยู่หน้ากัน
ครึ่งหนึ่งอันนี้
เนี่ย
ช่วยกัน เราเดินไม่ช่วยได้เลยเหรอ ดิน ถ้าถือดีกว่ามันเปียก
หนูอยากให้ใส่ดีแม่น้องใส่ให้หนูอ่ะ
ไม่เป็นไรใส่ไปเลย แล้วก็เกลี่ยๆครึ่งเดียวพอไม่ได้เกลี่ยๆเอ้าใส่ไปอีก
โอ้ยไม่เป็นไร
มาดีด้วยมาดีด้วย
หาใส่อีกเหรอ
ให้ตันตัวตัน
พอแล้วพอแล้วโอ้ยนะยังไม่ได้เท
ทำไมตันแม่เปื้อนแขนน้องนะ
พอแล้ว เรียบเรียบ
เรียบเรียบเรียบ
พอ เอ้ยประกวาดไปทางนี้หน่อยสิ โอเคก็มาใส่นี้
เทให้หนูน้อง
เทไปเลย คิวทำไมเอาดินประกบนี้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอ โอ้
โอ้ย
ยไม่เป็นไรโอ้ยโอ้ย ยังใส่ใส่
ไม่ก็ เรียบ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  ไปอีก
ค่ะ โอเคให้มันประกบดินแล้วก็เอาดอกไม้ใส่เลยใช่ไหม ต่อไปใส่ดอกไม้ใช่ไหม
ใบไม้นั้นใช่ไหมแม่
มันแข็ง โอเค ใส่เลือด
ไปล้างมือด้วย
เลือดเหรอ
แดง แดง
โอเค
อืม
แม่น้องยังทำอีกล้างมือเมื่อกี้
แม่
แล้วอีก
เดี๋ยวเจาะรูแล้วก็เอานั้นไปใส่
ไหน
เนี่ย ค่อยๆดึงนะ
เอามานะ
แค่ออกเลยใช่ไหม
ค่อยๆดึงลูก
มา
นู่นของน้องอยู่นี่
น้ำว่า ค่อยๆดึงช้าๆใช่ไหม อ้อยเอาออกอย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
ขอบคุณ เนี่ยเต้ มันคือต้นอะไร
โอ๊ยโชว์กล้องด้วยคุยอ่ะ
นี่ทุกคนนี่คือ
อืม
ต้นที่มันกำลังเอ้ยมันยังไม่ออกดอกแต่ว่า
อ่ะ ชื่อต้นไอ้นี้
นี่ค่ะทุกคนต้นอะไร
คน
ไม่เห็นแต่ก้าน
แม่
ทำอะไรอ่ะ
เอาใส่หลุม
จ๋า
ไหม
โอ้ยพี่ขุด อ่ะฮะ โอเคแล้วก็ประกบเลยใช่ไหม
ทำดินให้มันแตกๆนั่นแหละ
โอ
ของคิวไปใส่กระถางคิวสิลูก
้ โอ้สามต้นเลยเหรอ
คิวไปใส่กระถางคิวครับ คิวไปใส่กระถางคิวสิ กระถางคิวอยู่นี่
เรากำลังทำนะคะ นี่ใบกะเพราดอกกุหลาบแล้วก็ อะไรไม่รู้ นี่นะคะทุกคน ปลูกเองค่ะ
ฟ้าทลายโจร
อ้าวเหรอ อู้ฟ้าทลายโจรนะฮะ
ใช่อันนั้นต้นฟ้าทลายโจรลูกอันนั้น มันจะล้มแล้วนะกะเพราอ่ะ
พอมันล้มอยู่
แต่มันตั้งแล้วก็ดินใส่อีก
นี่ใส่อีก
แต่มันตั้งแล้วก็ดินใส่อีก
เดี๋ยวเอาดินก่อน ดินอยู่ฝั่งนู้น
นั่นแหละเอาใส่ ขอบๆให้มันอยู่ไม่งั้นมันก็จะล้มไปอีก
เห็นไหม
เกลี่ยดินให้มันแบบพอดีพอดีอะลูก ใช่เกลี่ยดิน เอา
เป็นยังไงหนูของหนูไม่ล้ม
ผม
กดลงไปเลย
ไงตรงแล้ว
กดลงไปเลย
นี่โอ้ได้แล้วเนี่ย
ให้มันตรงๆกุหลาบเหมือนกันจับให้มันตรงกดดิน กด
โอ้ยกลัว
เอาดินลงมาใส่อีก
หนามแทงจังเลย
อย่าให้มันเบี้ยว
ข้างนี้ใช่ไหม
ให้มันแน่นๆเทลงไปเลยดินอ่ะ เทลงไปเลย นั่นแหละ ใส่ให้หมดเลยดินอ่ะใช่ ใส่ดินให้หมดเลยแล้วก็ เกลี่ยให้มันเท่าๆกันเลยตรงนี้ด้วย
กัน
ใช่แล้วก็กดน้องอย่าตักออก กด
กดดิน มันเหี่ยวอยู่แล้ว
เย่ เย่
ไอเดียไหนดูซิไหนดูของไอเดียซิ
ไม่หมดเลย
นี่ไงตรงสวย
เย่ เย่
โอ้โห ห้อยเลยเนี่ย นี่ ห้อยได้แล้ว
มันมีโมเบลแล้วเนี่ย
ในของไอเดีย
ห้อยค่ะ
ไอเดียกดเอาดินใส่ไปลูก เอาดินกดตรงนี้อ่ะ
ไปทางนู้น
จับตั้งแล้วก็กดดินลงไป ได้ตั้งแล้วก็กดดินลงไป
ให้มีแรงหน่อยใช่ไหม
ใช่ให้มันมีแรงหน่อย
มีแรงอยู่แล้วเพราะว่าหนู
เสร็จแล้วเดียยกไปตั้งตรงโน้น
ตรงนี้ใช่ไหม
ยกไป เอาเรียงเอาออก
อันนี้หลบก่อน
เอานั้นออก ยกไปตั้ง
อุ้ย ทับเป็นแม่ ไปเสร็จแล้วนะ
ลากไป
มาโมเนี่ย เราไหวไหม อุ้ย
ใช่
แรงเลย
ลากไป
บาย ไปเลยไปพี่ช่วยดี
ช่วยกันช่วยกัน เอาไว้ติดๆทำให้สวย
ตรงนู้นติดตรงนู้น
โอเคโอเคต่อไปของไอเดียไอด้า
เย้ มีต้นเลี้ยงแล้ว นี่นะคะทุกคนเรายังไม่มีต้นใหม่เลยค่ะทุกคนเราก็เลยมาทำต้นใหม่นะ
ของไอคิวไปด้วย
โอเค อาคิว
ของน้องไปด้วยครับอันนี้ของน้อง
เดี๋ยว
ช่วยกันโอ้โหพี่ไอด้าแข็งแรงมากไอเดียหลบพี่ด้าหลบไปเลย
โอ้ ดูเจ็บไหม
โอเคนิดน้อย
มีแต่ดิน
ทำตรง
ดีนะแม่ ตอนที่เขาขาย
ไม่ต้องดันเข้าไปลึกสิ
แม่จ๋าดีนะ ตอนนี้
เสร็จแล้วก็ไปเอาน้ำใส่นี้มา
เขาขายอ่ะ เลือดเลยนะน้ำใส่อะไรเลือด
นู่นเอามาลดกระถางเขียว
แม่หนูอ่ะ
นั่นไงใส่ช้างมาสิ
หนูเหรอน้องรถได้เป็นเลย ด้วยค่ะด้วยหนูใส่ช้างแล้วเนี่ย น้องรถเองเหรอ แม่แล้วน้องของน้องอ่ะ รถกลับไปเดียว บาย
ลดเลยช่วยกันเอาลด
ช่วยกันต้น น้องใส่ดินเข้าไปในนี้เลย ไม่ยินนะ
ลดเลย นี่ เสร็จแล้วอันนี้ต้นกุหลาบ แล้วก็อะไร
น้ำหมดแล้ว
ต้นกุหลาบกะเพราแล้วก็
แล้วก็ต้นกะเพราแล้วก็
ฟ้าทะลายโจร
แม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยกัน
ปลูกไว้
มาจังอ่ะก็ไปเอาน้ำอีกได้ไหม
เอามาลด
แม่ทำไมน้องเทไม่เป็นอ่ะเทประมาณนี้แหละ
ปล่อยเนาะ
ไปเดี๋ยวทำกับพี่ เดี๋ยวช่วย เยอะๆเลย เอามันลดอะไรตรงนี้ล่ะ ไปลดนู่น
โมเบล
เดี๋ยวเติมน้ำให้น้องหน่อย เอาอันเก่าด้วย อันเก่าเพราะว่า อันเก่าไม่ได้ลดนานเลย กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้า